สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Thanika channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะพามาดูเมนูลาบเทานะคะ ซึ่งเป็นสาหร่ายน้ำจืดที่มีประโยชน์สูงมากนะคะ ก่อนที่จะไปลงมือทำกับข้าว เราก็มาดูรายละเอียดและก็ประโยชน์ของเทากันก่อนนะคะ เทาหรือไกหรือสาหร่ายน้ำจืด สาหร่ายน้ำจืดที่เรียกกันว่าเทาหรือเตานั้นเป็นสาหร่ายน้ำจืดที่พบมากทางภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตก ในแหล่งน้ำนิ่งสะอาดใส รูปร่างจะเป็นเส้นยาวคล้ายเส้นผม ไม่มีกิ่งก้าน มีสีเขียว จะพบมากในช่วงหน้าฝน ชาวบ้านจะนำมาขายโดยม้วนเป็นก้อนกลมๆ เทาส่วนมากจะนำมากินเป็นผักสด ผักลวกกับกับน้ำพริก หรือเอามายำ เอามาแกงส้ม เทาจะมีแคลเซียมและเบต้าแคโรทีนที่สูงมาก ต่อไปเราก็มาดูประโยชน์ของสาหร่ายชนิดนี้นะคะ ก็พบว่าในเทา สิบ กรัม จะมีโปรตีนค่อนข้างสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีคาร์โบไฮเดรตประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้เส้นใยสูงถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และยังมีวิตามิน บี โดยเฉพาะ บี สอง ถึง สามร้อยห้าสิบห้า ไมโครกรัมต่อ หนึ่งร้อย กรัม นอกจากนั้นก็มีกรดโฟลิก และกรดแพนโททีนิก ซึ่งเป็นกลุ่มวิตามินที่สำคัญอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมอีกด้วย กรดโฟลิกนี้ก็คือจะช่วยในการบำรุงเลือดนะคะ จึงนับว่าเทาเป็นอาหารที่ให้คุณค่า เป็นอาหารพื้นบ้านที่ดีตัวหนึ่งนะคะ สาหร่ายเทานี้จะแบ่งออกเป็นสามชนิดนะคะ ก็คือเทาเหนียว มีสีเขียวเข้ม ลักษณะยาว ไม่แตกแขนง เนื้อไม่ฟู มีน้ำหนักพอสมควร มีความยาวประมาณ สอง เมตร สอง เทาเปื้อยหรือเทาไหม จะมีลักษณะคือเกาะอยู่กับหินเป็นกระจุก แล้วจึงกระจายแผ่ออกเป็นฝอยๆจำนวนมาก ลักษณะเส้นจะเหนียวและลื่น มีสีเขียวซีด มีความยาวประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร แบบที่สามก็คือเทาตะ ลักษณะจะเป็นกระจุกอยู่ปนกับเทาไหม ลักษณะเส้นจะสั้นและลื่นมาก สาหร่ายเทานี้มักจะถูกนำมารับประทานแบบสด และก็ยังสามารถนำมาปรุงเป็นยำ หรือนึ่ง หรือใช้ห่อ โดยให้โปรตีนสูงกว่าการรับประทานเนื้อปลา มีวิตามินและเกลือแร่อยู่กว่า สิบแปด ชนิด อีกทั้งยังมีสารต้านมะเร็งและมีกากใยอาหารสูง ปกติแล้วเราจะพบสาหร่ายตัวนี้ได้มากในช่วงฤดูหนาวและฤดูร้อน จะเจริญได้ดีในสภาพน้ำที่สะอาดใสและตื้น พบมากในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พอมีฝนตกลงมา สาหร่ายชนิดนี้ก็จะหายไป ดังนั้นในแต่ละปีจะมีสาหร่ายมาให้เราปรุงอาหารได้เพียง สามถึงห้า เดือนเท่านั้น แต่ด้วยความที่สาหร่ายน้ำจืดเป็นที่ต้องการของตลาด จนตลอดทั้งปี รวมทั้งตอนนี้ก็มีกิจการเลี้ยงปลาบึกซึ่งต้องใช้พืชชนิดนี้เป็นอาหารจำนวนมาก จึงได้เริ่มมีการเพาะเลี้ยงขึ้น เอาละค่ะ รู้จักกับเทาพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำเมนูรสเด็ดกันเลยดีกว่าค่ะ ของกินถิ่นอีสานนะคะ นั่นก็คือลาบเทา เริ่มต้นนะคะ เอ่อ ให้เรานำเทาเนี่ยไปล้างกับน้ำสะอาดนะคะ เก็บพวกเศษ เอ่อ อะไรที่ปนเปื้อนมาออกให้หมดนะคะ ล้างหลายๆน้ำจนกระทั่งมันสะอาดใสดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ตั้งหม้อน้ำร้อนนะคะ เมื่อน้ำเดือดก็เอาเทาลงไปลวกนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที ก็ยกขึ้นมา ยกตักเทาขึ้นมา แช่ในน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ จากนั้นนะคะก็เอากบใส่ในหม้อนะคะ ต้มจนกระทั่งเปื่อยนะคะ เมื่อกบเดือดและเปื่อยดีแล้วนะคะ เราสังเกตได้ว่าถ้าเราเอ่อจับขึ้นมาแล้วเราลูดเนื้อออกจากกระดูกได้ง่ายๆ นั่นก็คือโอเคแล้วนะคะ ก็ยกลงมาพักไว้ให้เย็น จากนั้นก็ไปเก็บมะเขือ มะเขือขื่นนะคะ เก็บหรือซื้อก็ได้นะคะ เอามะเขือขื่นมา เอ่อ ปาดเอาเฉพาะเปลือกนะคะ เอาเฉพาะเปลือกเมล็ดเราไม่ใช้นะคะ ก็ใส่ลงไปใน เอ่อกะละมังที่เราจะใช้ในการลาบเทานะคะ ใส่ลงไป เอ่อ พอสมควรนะคะ อย่างที่เห็นในภาพนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ถ้าเรามีผู้สูงอายุ เราก็หั่นให้มันเล็กหน่อยนะคะ แต่ถ้าเป็นหนุ่มสาวกินก็หั่นชิ้นใหญ่หน่อยได้นะคะจากนั้นเราก็เอาพริกสดนะคะ ใส่ครกนะคะ แล้วก็ตำให้แหลก จากนั้นใส่เนื้อกบลงไปนะคะ รูดเอาแต่เนื้อนะคะ ก็ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้เนื้อกบกับพริกเนี่ยเข้ากัน แล้วก็ปรุงรสด้วย เอ่อ เกลือเล็กน้อยนะคะ ชูรส ใส่กระเทียมลงไปด้วยเล็กน้อยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ ก็ตำให้ละเอียดนะคะ จากนั้นเราก็ตักกบที่เราตำละเอียดแล้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเทานะคะค่ะ ตักลงไปนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ทำการคลุกเคล้านะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ทั่วๆนะข้นนะคะ จากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ ปริมาณก็กะเอาตามที่เห็นตามที่ชอบนะคะ ถ้าเราใส่เยอะมันก็จะเกิดเป็นน้ำข้นนะคะ ถ้าเราใส่น้อยมันก็จะพอดีนะคะ ขึ้นอยู่กับเราชอบ แล้วก็ใส่พริกป่นเพิ่มลงไปอีกในกรณีที่เรายังคิดว่าเอ่อเรายังไม่เผ็ดพอนะคะ ยังไม่สะใจนะคะทีนี้น้ำที่เราต้มกบเมื่อกี้เนี่ยเป็นน้ำปลาร้านะคะ ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่เค็มได้ที่นะคะ เราสามารถใช้น้ำปลาร้านั้นเนี่ย เอ่อ เอามาใส่ได้นะคะ เป็นการปรุงรสเพิ่ม ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เมื่อชิมแล้วออกรสเค็มเผ็ดนะคะ นัวๆ อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลาบเทา มาเลยค่ะ ล้อมวงกันเข้ามา ถือกระติบข้าวเหนียวมาด้วยนะคะถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แซ่บๆเด้อ